Sunny Pirates กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวตัว ตัวระดับ sSs นะครับ ที่ใช้งานได้คือช่วงแรกๆ ช่วงแรกเราหาได้อยู่แล้วครับ ตัวเนี้ย God Enel ช่วงแรกเนี่ยเราสามารถหาตัวนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเลเวลประมาณสัก สี่สิบ เนี่ย ร้านค้าสกายเปียนะครับ จะเปิดให้ซื้อ ก็คือร้านค้า เออเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปให้ดู น่าจะสักเวลสี่สิบเนี่ยฮะ ร้านค้าสกายเปียจะเปิดซื้อ นี่ฮะ เห็นไหม มันมีให้ซื้อ God Enel ตัวแรกเลย หกร้อย ก็รู้สึกว่าเปิดมาตอนแรกมันจะมี God Enel Mango Sabo หรือเปล่า ส่วนตัวที่เหลือมันน่าจะเพิ่งมาทีหลังนะครับ หรืออาจจะมีชิริวด้วยก็น่าจะหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละมันนานแล้วอะ แต่วันนี้จะมารีวิว God Enel เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีไว้ก็ดีนะครับ ใช้งานได้ดี ก็โอเคนะครับ มาดู skill ของมันเลยดีกว่า เออก่อนที่จะบอก skill ตัวนี้ของผมสิบดาวแล้วนะครับ ก็สิบดาว up up ผมว่า up ง่ายอยู่นะสิบดาวอะ มันก็เล่นได้อยู่หรอกครับ skill ที่หนึ่งก็คือมันจะปล่อยมังกรสายฟ้านะครับหกสิบล้านโวลต์โอ้โห โจมตีไปยังศัตรูแบบสุ่มอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อลดค่า เอช พี สูงสุด และทำให้ศัตรูมึนงงนะครับ ท่านี้นะครับมองข้าม def นะก็คือ มองข้ามพลังป้องกันของศัตรูไปเลยนะครับ แบบ ต่อให้ศัตรูมีพลังป้องกันเป็นแสนเป็นล้านยังไงก็ไม่มีผลนะครับ ถ้าเจอท่านี้ของ God Enel ไป ซึ่งมองข้ามพลังป้องกันแล้วก็ลด Max เอช พี นะครับ ของศัตรู หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับการอัพเลเวลด้วยครับ ของผมเนี่ยเลเวล skill เนี้ยแปดสิบใช่ไหมครับ มันก็จะลด หกสิบสาม นะ ก็อัพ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 กันดูแล้วกัน คือลด เอช พี ศัตรูตัวที่โดนผ่าเนี่ย แน่ๆเลย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือต่อให้เลือดเต็มร้อยอ่ะ เลือดจะลดไป หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ติดติดมึนด้วยนะ แล้วก็อะไรเนี่ย เพิ่มตาม skill ของคุณเมื่อโจมตีศัตรูเลเวล แปดสิบ แล้วต่ำกว่า อ๋อ มึนงงเนี่ยคือถ้าสมมติว่าศัตรูเวลน้อยกว่าเราเนี้ย มันก็มีโอกาสติดมากขึ้นนะครับ ส่วนต่อไป skill ที่สอง เอ่อ รู้สึกว่า skill นี้จะเป็นการใช้สายฟ้านะครับ ลงมาใส่ศัตรูเพื่อทำให้ศัตรูมึนงงและสร้าง damage ด้วยนะครับ ก็คือท่านี้จะโดนศัตรูห้าตัวเลยนะครับ เอเนลจะปล่อยสายฟ้าลงมาเพื่อโดนศัตรูทั้งห้าตัว มีโอกาสติดงงด้วยนะ สร้างความเสียหาย หนึ่งพัน กว่าๆนะครับ ต่อไป skill ที่สามก็คือ เอเนลนะครับจะหลบหลีกนะครับ คือมันจะเปิดสายฟ้าให้กับตัวเองนะครับ เหมือนกับ เวลาโดนโจมตีอย่างเงี้ยตัวมันก็จะเป็นสายฟ้าใช่ไหมอันนี้ก็จะเปิดสายฟ้าให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มอัตราหลบหลีก ก็คือเวลาศัตรูมาเนี่ยศัตรูโจมตีมามีโอกาสที่จะตีไม่โดนนะครับ ไปพร้อมกับเอ่อในขณะที่หยุดเอฟเฟกต์มึนงง ถูกสะกด ก็คือจะไม่โดน stun จะไม่โดนสะกดนะครับ ต่อไป skill ที่สี่ สร้างคลื่นช็อคหัวใจนะครับ ด้วยการใช้ไฟฟ้าฟื้นฟูหัวใจของคุณทำให้ คุณกลับมามีชีวิตและฟื้นฟู เอช พี ของคุณอย่างมาก skill ติดตัวคือ เอช พี เพิ่มบวก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง skill ที่สี่เนี้ยมันคือ skill การคืนชีพนะครับของ God Enel ก็คือถ้าเราตายไปแล้วเราคืนชีพมา เอช พี ของผมก็จะเพิ่มประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การอัพเนาะ ซึ่ง เอเนล เนี่ยมันเป็นตัวที่บอกว่าครบเครื่องมากนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้เนาะ ว่า skill ulti มันก็มีทั้งแบบ เปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ สามารถฆ่าศัตรูได้ แล้วก็มีการ stun ด้วย แล้วก็มี skill ที่ทำให้ตัวเองแบบว่าหลบหลีกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีไม่โดน แล้วก็ยังมีการทำให้ตัวเองคืนชีพขึ้นมาเมื่อตายไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่โอเคมากๆ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะหาด่านเลย เอาด่านที่แบบไม่ยากมากไหม เพราะว่าเราลงตัวเดียวแล้วมันกลัวมันตายอ่ะ เอาเป็นด่านนี้ไหม อันนี้ อันนี้โหดไปเนาะ เดี๋ยวจะไม่ไหวเนาะ เอนิวแล้วก็กรอบทอง เอาเป็นอันนี้ อันนี้ก็น่าจะชิวๆเนาะ ห้าสิบสี่เอง เคล็ดเราจะเอาตัวออกให้หมดเลย ปั๊บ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  แล้วก็กดเอนิวตัวนี้เนาะ นี่ใส่เข้าไป เดี๋ยวจะปรับความเร็วให้คูณหนึ่ง ปั๊บ นี่ฮะ นี่ skill สามนะครับ เปิดหลบหลีกให้กับตัวเองนะครับ ไม่ติด stun ไม่ติดมึนงงนะฮะ นี่ skill สองนะครับ ผ่าสายฟ้าโดนทุกตัวนะครับ ทำให้ศัตรูมึนงงเนาะ ติด stun ด้วยมีโอกาส อันนี้ก็ตีธรรมดาไป เปี้ยง เดี๋ยวดู ulti กันนะ เดี๋ยวลองเปิด skill ulti ปึ้ม ไม่โดน เอ้า ulti ว่าวนะครับ เพราะว่าศัตรูเดินอยู่ โอ้โห จบแล้ว โอเค ด่านนี้มันไม่เห็น skill สี่เนาะ เพราะว่า skill สี่เราต้องตายแล้วเกิดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้แล้วกัน อันนี้ละโหดแน่นอน กรอบแดง โอเค จัดเลย ไอ้หนุ่ม ตัวนี้ก็ใช้งานได้โอเคอยู่นะ สำหรับคนที่แบบว่าไม่ใช่สายเติมหรืออะไรก็ใช้ได้อยู่ โอ้โห เลือดลดรัวๆรัวๆโดนสะกดจิตอีก โดนมึนงง skill โอ้เดี๋ยวใช้ ulti นะครับ พาเปี้ยงโอ้โหดูโซโลดิครับ จากเลือดเต็มๆนะ ลดเหลือ ลดไปหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือเท่าติ่งหนึ่ง อันนี้คือ skill สี่นะครับ คืนชีพขึ้นมาใหม่นะครับด้วยเลือดห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมเอาไว้ ก็อือ บอกดีกว่า สู้ไม่ได้หรอก ก็สำหรับเจ้าตัวเอเนลนะครับ ความสามารถก็ ความสามารถมันไม่ได้แบบโดดเด่นหรือแบบ หูเก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่า skill ของมันก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับคนที่แบบเอ้ยสายฟรี เพชรไม่ค่อยมีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ จริงๆช่วงหลังๆนี้เกมมันก็ค่อนข้างที่แจกตัวละครน่ะเยอะมากเลยนะครับ ตัวดีๆก็อาจจะแจกมาแล้วก็อาจจะใช้ ตัวอื่นก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ปั้นไว้ขำๆเอาไว้ลงเล่น อย่างงู้นอย่างนี้ไปก็ เท่านี้แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ